ตั้งชื่อช่องดี หนึ่งปีมีแสนซับ ก็สวัสดีทุกคนเนาะอยู่กับ DENG ANONTISENT เนาะกับรายการ YOUTUBER LAOS ซึ่งเป็นรายการที่นำเอาเทคนิคดีๆความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเฮ็ด YouTube ของข้อยเองเนาะประสบการณ์ของข้อยเองนำมาเว้าปันทุกคนฟังเองเนาะทุกคน ความรู้เกี่ยวกับ YouTube มื้อนี้ก็คือการตั้งชื่อช่องแนวใดหนึ่งปีให้มีแสนซับเนาะทุกคน เมื่อเรามีคอนเทนต์ดีๆอยากจะเฮ็ดคลิปอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เนาะหนึ่งเราก็ต้องมีช่องของเราก่อนเราจะต้องได้ตั้งช่องช่องนี้สามารถตั้งผ่านทางโทรศัพท์ก็ได้เนาะในคอมพิวเตอร์ก็ได้ แล้วเราจะตั้งชื่อช่องแนวใดให้เข้ากับเราให้เหมาะสมกับคอนเทนต์ที่เราจะเฮ็ดเนาะมื้อนี้ข้อยก็มีสามเทคนิคดีๆที่จะนำมาบอกทุกคนกันเกี่ยวกับการตั้งชื่อช่องแนวใดให้มีคนจดจำตั้งชื่อช่องแนวใดให้เข้ากับคอนเทนต์ของเราซึ่งเราจะมาเริ่มกันอยู่วิธีที่หนึ่งกันเลยนะทุกคน ชื่อช่องนั้นเราบ่ควรตั้งให้มันยาวเกินไป เพราะว่าถ้ายาวเกินไปนั้นคนอ่านก็จะบ่จื้อบางเทื่อเขาก็รำคาญซ้ำเนาะมันช่องหยังคือว่ามันชื่อยาวกระดอกกระเดียแท้ฉะนั้นเราบ่ควรตั้งชื่อช่องของเราให้มันยาวเกินไปนะทุกคน เทคนิคที่สองหรือวิธีที่สองเนาะก็คือการตั้งชื่อช่องให้เข้ากับคอนเทนต์ของเราข้อยจะยกตัวอย่างช่องขอบสนามท็อปสิบนะทุกคน เมื่อทุกคนยินปุ๊บเออฮู้ได้ทันทีเลยว่าช่องนี้เป็นการจัดอันดับเกี่ยวกับกีฬาบานเตะเองนะทุกคนช่องพีทอีทแรกม่อมถนัดแดกเมื่ออ่านแล้วทุกคนเราจะฮู้เลยว่าช่องเขาเจ้านั้นเฮ็ดเกี่ยวกับอาหารแน่นอน และนี่ก็คือการตั้งชื่อที่มีความหมายและก็ตรงกับวิดีโอที่เราเฮ็ดคอนเทนต์ที่เราเฮ็ดนะทุกคน วิธีที่สามนะทุกคนคือตั้งชื่อสั้นอ่านง่ายออกเสียงง่ายและก็ใกล้กันนะทุกคน คือช่องที่ดังๆนะทุกคนเนาะในประเทศไทยเราก็จะเห็นช่องพวก ยูได ซี จี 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 เนาะเป็นช่องแคสเกม ซี Blink คิว ที My Madness ชื่อเราดีเนาะสั้นกระทัดรัดออกเสียงง่ายอ่านแล้วจื้อง่ายทุกคนถ้าหากว่าเราอยากตั้งชื่อช่องของเราแบบบ้าๆบอๆเออก็มีคนจดจำทุกคนก็มีคนจดจำคือกันแต่ถ้าหากช่องเราดังขึ้นมาแล้วมีแฟนคลับมีสปอนเซอร์มีรายได้เข้ามาคนรู้จักหลายแล้วถ้าคนไปเห็นเจ้าแล้วเขาเอิ้นเจ้าว่าเอ่อสมมุติว่าข้อยเนาะแดงคนบ้าเอ้าเขาจะเอิ้นเราว่าแดงคนบ้ามันก็ฟังแบบแปลกๆหมดทุกคนเนาะการตั้งชื่อช่องเนาะก็คือการตั้งชื่อลูกเราต้องคิดดีๆก่อนที่จะตั้งชื่อลูกเราเพราะว่าเราตั้งไปแล้วคนอื่นจะเอิ้นตามที่เราตั้งจะจื้อจำจะจดจำตามชื่อที่เราตั้งให้ลูกของเราชื่อช่องที่ดีก็ต้องมีสามสิ่งที่ข้อยได้กล่าวมานะทุกคนเนาะชื่อช่องที่ดีก็คือชื่อช่องที่ มีความหมาย อ่านเข้าใจง่าย ตรงประเด็นเข้ากับคอนเทนต์ของเฮา ส่วนช่องของข้อยแม่น DENG ANONTISENT แม่นข้อยตั้งเอาชื่อและนามสกุลของข้อยเลย เพราะว่าข้อยอยากให้คนที่เขาเบิ่งคลิปของข้อยนั้น จื่อชื่อของข้อยจื่อในตัวตนของข้อยนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ แต่อย่างใดก็ตามเนาะชื่อช่องก็ยังเป็นฮองคอนเทนต์ Content is the king ทุกคนเนาะเฮามีวินัยเฮาเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆ คนก็จะจดจำในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนาะหลายกว่าชื่อช่องของเฮาและ สาม เทคนิคที่ข้อยได้นำเสนอเกี่ยวกับการตั้งชื่อช่องในมื้อนี้เนาะก็หมดเพียงเท่านี้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องของข้าพเจ้าแน่ทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สบายดีเนาะ